ผลงานโดดเด่นกองป้องกันการทุจริตในภาครัฐ ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2567 ศูนย์ปฏิบัติการส่งเสริมธรรมาภิบาลต่อต้านการทุจริต กองป้องกันการทุจริต ร่วมงานรื้อสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้า เพื่อนำสายสื่อสารลงดิน ถนนพระราม 4 ช่วงแยกคลองเตย ถึงถนนสุขุมวิท ผลลัพธ์ ทันทันที ลงพื้นที่จากการเปิดบ้าน ปปท. โอเพ่นเฮาส์ กรณีประชาชนได้รับความเดือดร้อนในการใช้ถนนเลียบทางรถไฟ หมู่ 7 ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ผลลัพธ์จากการเปิดบ้าน ปปท. โอเพ่นเฮาส์ ลงพื้นที่ก่อนเกิดเรื่อง ณ องค์กรบริหารส่วนตำบลชัยพฤกษ์ อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย ศูนย์ปฏิบัติการส่งเสริมธรรมาภิบาลต่อต้านการทุจริต ได้รับข้อมูลจากเครือข่ายกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองสกลนครมีพฤติกรรมเรียกรับเงินจากผู้ประกอบการกิจการ ผลการดำเนินงาน กลุ่มงานส่งเสริมธรรมาภิบาลในภาครัฐ การสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการส่งเสริมธรรมาภิบาลต่อต้านการทุจริต สำนักงาน ปปท.และมอบรางวัลศูนย์ปฏิบัติการดีเด่นประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 นายภูมิสาร เกษมสุข เลขาธิการคณะกรรมการ ปปท.เป็นประธานเปิด การสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการส่งเสริมธรรมาภิบาลต่อต้านการทุจริต ดำเนินการเมื่อวันที่ 29-31 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ณ โรงแรมรามาการ์เด้น เขตหลักสี่ กรุงเทพ
กิจกรรมประกอบด้วย การเสวนา แนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานของ สปท.ปปท.ในปีงบประมาณ 2568 โดยมีนายเอกชัย เกษมสุทธวัฒน์ รองเลขาธิการคณะกรรมการ ปปท.และคณะกรรมการ สปท.ปปท.ร่วมเสวนา การเสริมสร้างองค์ความรู้ในหัวข้อต่างๆ เช่นการนำปัญญาประดิษฐ์ AI มาใช้ในการสนับสนุนการปฏิบัติงาน และยกระดับการดำเนินการด้านการป้องกันการทุจริตเชิงรุก และเทคนิควิธีการแนวทาง หรือจุดสังเกตในการตรวจสอบโครงการก่อสร้างถนนประเภทต่างๆ ของหน่วยงานภาครัฐที่มีความเสี่ยงต่อการทุจริต
กิจกรรมประกอบด้วย การแลกเปลี่ยนการเรียนรู้และนำเสนอผลงานการป้องกันและเฝ้าระวังเชิงรุก โดดเด่นของ ปปท.เขต 1 ถึง 9 การรับฟังความคิดเห็น แนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานภายใต้โครงการขับเคลื่อนระบบเฝ้าระวังเชิงรุก ในปีงบประมาณ 2568 ผลการดำเนินงาน กลุ่มงานวิชาการและพัฒนานวัตกรรมด้านการป้องกัน กลุ่มงานวิชาการและพัฒนานวัตกรรมด้านการป้องกัน ได้มีการจัดทำสื่ออินโฟกราฟิก และเผยแพร่องค์ความรู้ด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในรูปแบบการบริหารจัดการองค์ความรู้ Knowledge Management ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เพื่อประชาสัมพันธ์และสร้างการรับรู้ต่อบุคลากรของหน่วยงานในสังกัดสำนักงาน ปปท.